สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคยเนาะแล้วก็คลิป Situationship นะคะ EP ที่ 150 นะคะ แต่ว่า EP นี้เนี่ยเดี๋ยวเค้กจะมาเปิดไพ่แบบตั้งคำถามเนาะ8คำถามนะคะ แล้วก็ตอบนะคะ เป็นการถามถึงคนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็ลองดูแล้วกันว่ามีข้อไหนที่ตรงกับคุณบ้างนะคะ แล้วก็ข้อไหนไม่ตรงก็อาจจะเป็นของคนอื่นนะคะ ลองฟังดูนะคะโอเควันนี้ให้ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ทาโร่วินเทจนะคะ จะอ่านทารอตอีกละ คือเคไม่รู้นะว่ามันอ่านทาโร่หรือทารอตนะคะ <laughs> ทาโร่วินเทจนะคะ ก็ มาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลย อุ้ย เริ่มกันเลยนะคะ ให้ขอสับไพ่ก่อน ดูซิวันนี้จะเป็นพลังงานยังไงนะ ต้องกรีดไพ่ไหม ไม่ได้กรีดไพ่นานมาก อ่ะไหนกรีดสิกรีดสักหน่อย ขอสักหน่อย ฝนจะตกแล้วค่ะทุกคน เฮ้ยเมานิดนึง เมื่อวานน่ะที่กัวลาลัมเปอร์คือฝนมันตกตกทั้งวันเมื่อวานน่ะ ตกหนักตกทั้งวัน น้ำท่วมว่ะ น้ำท่วม คอนโดเพื่อนเค้กนี้แบบโอ้โห คือน้ำท่วมแบบท่วมรถอะค่ะ ท่วมหลังคารถอะ ก็เลยแบบ แต่ที่ที่เค้กอยู่ก็คือไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย แต่อยู่ใกล้ๆกันนะไม่ได้อยู่ห่างกันงงมาก แต่ก็วันนี้ก็น่าจะน้ำก็น่าจะระบายแล้วมั้ง น่าจะดีขึ้นแล้วนะคะ มา คำถามแรกนะคะ ไหนลองนึกถึงคนที่คุณคิดถึงสิ คำถามแรกที่เค้กจะถามนะคะ แน่นอนก็เหมือนทุกที่แหละว่า คำถามแรกนะคะ เขาสบายดีไหมนะคะ เขาสบายดีไหม เขาคนที่คุณนึกถึงนะคะ โอเค เรียงไพ่แป๊บนึง โอเค เขาดู ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะคะ เขาดูไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ ถ้าตามไพ่เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของความรักเลยที่ทำให้เขาไม่สบายใจนะคะ เขารู้สึกว่าเขาทำผิดอะไรสักอย่างหนึ่งกับคนที่เขารักหรือว่าคนที่เขารู้สึกดีด้วย สิ่งที่เขาทำเนี่ยส่งผลให้คนที่เขารักคนนี้เนี่ย เจ็บปวดนะคะ เจ็บปวดหรือว่าเสียใจผิดหวังประมาณนี้นะคะ แล้วก็เครู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นการ เขาเรียกอะไรอะเป็นการพูดมากกว่าการกระทำนะ น่าจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คนคนนี้เนี่ย คนที่เขารู้สึกดีๆด้วยเนี่ย รู้สึกแย่นะคะ จนเกิด การเสียใจแบบเนี้ยขึ้นมา เพราะว่าพอเขาทำให้คนคนนี้รู้สึกแย่แล้วเนี่ย คนคนนี้ที่เค้กหมายถึงอาจจะเป็นคุณก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นคนที่เขารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เค้กไม่รู้ว่าคนไหน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคุณคุณจะรู้นะคะ ว่าคุณแบบเพิ่งมีปัญหากันมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย คราวนี้ตัวเขาอะ เหมือนพอคิดได้แล้วมาขอโทษอะค่ะ มันเหมือนกับ too late a little too late นะคะ ก็คือช้าไปนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับคนที่เขาทำให้เสียใจ หรือว่าอาจจะเป็นคุณเนี่ยนะคะ คือเจ็บไปแล้วอ่ะ เสียใจไปแล้ว แล้วมันยากที่จะให้อภัยในทันที ในอนาคตอาจจะให้อภัยได้ก็ได้ แต่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่า ให้อภัยไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นเขาก็เลยคิดมากแล้วก็กังวลนะคะ กังวลว่าจะง้อไม่สำเร็จ กังวลว่าแบบ คือเขาเสียใจแหละ เขาก็เสียใจแล้วว่าเขาทำผิดพลาดไปอะไรเงี้ย แล้วก็ คำขอโทษของเขามันช่วยแก้ไขอะไรไม่ได้ ประมาณนั้นนะคะ โอเค ในข้อที่2นะคะ คำถามก็คือใกล้ปีใหม่แล้ว ในปีหน้าเนาะ ในปีใหม่ ปีหน้า อะไรเงี้ย เขามี plan ที่จะทำอะไรบ้าง เขาอยากทำอะไรนะคะ เดี๋ยวดูซิ ในปีหน้าตัวเขาเองเนี่ย เขายังตอบตัวเองไม่ได้เลยนะคะ ว่าเขาอยากทำอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตส่วนตัวหรือว่าความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย เขารู้สึกว่าบางครั้งอ่ะ มันตัดสินใจ yes หรือ no ไม่ได้ คือตัดสินใจว่า เฮ้ย ไปคบ หรือว่าตัดสินใจแบบ เฮ้ย ไม่คบ เลิกลากันไปเลย หายจากกันไปเลยดีกว่า อะไรเงี้ย คือเขาตัดสินใจไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเขาเนี่ย ก็จะเป็นประมาณเนี้ย ก็คือยังไม่รู้ ยังไม่มีแผน ก็อยู่ไปก่อน แต่จะไม่ เขาเรียกอะไรนะ ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะ เขาจะไม่หายไป คือจะไม่อยากให้อีกคนหายไป แต่ก็ไม่ชัดเจนด้วย จะดึงไว้รั้งไว้ เพราะว่าตัวเขาอะค่ะ ยังไม่พร้อมที่จะ ปรับเปลี่ยนนิสัยบางอย่างของตัวเองนะคะ แล้วก็เปลี่ยนไม่ได้ด้วย <laughs> คือก็เปลี่ยนได้แหละ แต่มันอาจจะใช้เวลานานนะคะ นานมาก แล้วเขายังไม่รู้ว่าตัวเองอะพร้อมที่จะเปลี่ยนเพื่อคนคนหนึ่งหรือยัง คนที่เขากำลังดีลอยู่ตอนนี้ ซึ่งไหนดูซิใคร คนที่เขาดีลอยู่ตอนนี้นะคะ อุ๊ย เป็นไพ่ใบนี้ออกมานะคะ คนที่เขาดีลอยู่ตอนนี้แล้วมีความไม่ชัดเจนอยู่นะคะ ก็คือนี่นะคะ อาจจะเป็นคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ มีนกรกฎพิจิก เน้นๆไปที่พิจิกสิงห์ ได้นะคะ แล้วก็ กรกฎด้วยนะคะ แล้วก็ เมถุนเหรอ คือมันเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจริงๆ แล้วเขากำลังดีลกับคนคนนี้อยู่ เขารู้นะว่าคนคนนี้อะค่ะ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะ เขารู้นะว่าคนคนนี้เป็นคนที่เก่งมีเสน่ห์ แล้วก็แบบมีคนมาชอบมาจีบเยอะ คือในชีวิตจริงไม่รู้แหละว่าจะมีคนจีบหรือไม่จีบ แต่ว่าเขาอะคิดว่า คนคนนี้ค่ะที่เขาดีลอยู่เนี่ย มีคนมาชอบมาจีบเยอะ แล้วเขาก็มีคู่แข่งเยอะ และเขาไม่รู้ว่าถ้าหากเขาจะยื้อให้คนคนนี้อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแบบเนี้ย เขาจะยื้อไปได้อีกนานแค่ไหน เพราะถ้าวันหนึ่งมีคนที่ดีกว่าเข้ามา มีคนที่พร้อมกว่าเขาเข้ามา แล้วเทคคนคนนี้ไป ก็คือแบบขอเป็นแฟน แล้วคนคนนี้ก็จะไม่สนอะไรอย่างงี้เนาะ เขาก็จะรู้สึกแบบ เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เขาทำก็คือ เนี่ยค่ะ ยื้อไว้ ไม่ยอมจบ ยื้อไว้ พอจะหายไปก็ดึงกลับมา อะไรประมาณนี้นะคะ ข้อ3นะคะ ข้อ3 เขาคิดว่าตัวเองเนี่ย ปีที่ผ่านมาค่ะ เขาคิดว่าตัวเองเนี่ย เปลี่ยนไปยังไงบ้าง ดีขึ้นหรือว่าแย่ลงอะไรยังไงนะคะ ดูสิ โอเค ปีที่ผ่านมานะคะ เขารู้สึกว่าตัวเขาอะได้เจอคนคนหนึ่งที่ดีมากๆ ดีมากๆ ครบถ้วนทุกอย่าง ดีทั้งนิสัย หน้าตารูปร่างหน้าที่การงานทุกอย่าง คือตรงสเปคเขาหมดเลย และเขารู้ว่าเขาเนี่ย ควรที่จะต้องจริงจังกับคนคนนี้ อันนี้คือสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากเขาเรียกนะ จากปีที่ผ่านมาค่ะ แต่ในปีที่ผ่านมาเนี่ย ถามว่าเขาได้จริงจังกับคนคนนี้ไหม ไม่นะคะ ไม่ได้จริงจังด้วย แล้วก็ทำอะไรผิดพลาดไปเยอะเลยนะคะ แต่พอมันโอเค มันหมดปีแล้ว จะสิ้นปีแล้วหรืออะไรเงี้ย เขาก็เลยคิดได้ว่า อ๋อ โอเค คนเนี้ย คือคนที่เขาควรจะจริงจัง แล้วก็จริงใจด้วยมากๆ มากที่สุด เพราะเขาอาจจะหาคนแบบนี้ไม่ได้อีกเลย That's why นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมนะคะ ใบแรกที่เปิดออกมาเป็น Four of Cups นะคะ ที่เขายื่นถ้วยขอโทษอะค่ะ ประมาณนั้นนะคะ โอเค คราวนี้ ข้อ4นะคะ เขามองความรักยังไง ณ ตอนนี้เขามองเรื่องความรักยังไงคะ เขามองว่าความรักเนี่ยเป็น โอ้โห อ๋อ <laughs> ความรักเนี่ยเป็นเรื่องดีๆ ที่ถ้าหากเกิดขึ้นกับใครแล้วเนี่ย มันไม่มีผิดไม่มีถูก มันเป็นเรื่องดีๆนะคะ ที่เกิดขึ้น แล้วเขารู้สึกว่า ความรักเนี่ยเป็นแรงผลักดันให้เขาปรับเปลี่ยนนิสัยตัวเอง ให้เขาทำนั่นทำนี่ แล้วก็ทำให้เขาแบบ มีชีวิตชีวามากขึ้นกับการใช้ชีวิตในแต่ละวันนะคะ ไม่ว่าจะไปทำงาน กินข้าว ออกกำลังกายอะไรเงี้ย เขารู้สึกแฮปปี้ที่ตัวเองได้มีความรัก และยิ่งเขาได้เจอคนดีๆที่มารักเขาอะค่ะ เขาก็ยิ่งอยากที่จะรักต่อ อันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกตอนนี้นะ สิ่งที่เขาคิดได้แล้วที่เขารู้สึกที่เขามุมมองของเขาเกี่ยวกับความรักตอนนี้อะค่ะ โอ้ <laughs> แล้วเขาก็คิดว่า คนดีๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเขาแล้วรักเขาอย่างจริงใจเนี่ย บางทีเนี่ย คือเขาเรียกอะไรนะ คือคนคนนี้เขาอาจจะเทสหรือว่าทดสอบ คนนี้อะค่ะ ควีนคนเนี้ย ทดสอบเยอะไปหน่อย แบบ เล่นแง่นั่นนี่ เล่นตัวตั้งคำถาม ดูนิสัย คิดนาน เผื่อเลือกหรืออะไรเงี้ย มันเยอะเกินไปหน่อย เขาคิดว่าถ้าตอนนี้เนี่ยเขาเจอใครสักคนที่ใช่ หรือถ้าเขาได้เจอใครสักคนที่จริงจังจริงใจกับเขา แล้วก็มีน้ำใจกับเขามากๆเนี่ย เขาก็อยากที่จะรักแล้วก็จริงใจด้วย อยากทำดีตอบกลับไปอยากเป็นคนดีอะค่ะ อยากเป็นคนดีขึ้นเพราะความรักอะไรอย่างเงี้ยคนคนนี้มองเรื่องของความรักเป็นเรื่องของความรักจริงๆไม่ได้เก็บแบบ เก็บมาคิดเป็นเหตุเป็นผลอะไรขนาดนั้นคือฟังเสียงของหัวใจเลยอะไรเงี้ยค่ะฟังสัญชาตญาณฟังเสียงของหัวใจอะไรเงี้ย อ๋อแล้วเขาก็มองว่าการที่นอกใจหักหลังหรือ ทำอะไรลับหลัง มีคนอื่นหรืออะไรเงี้ยค่ะเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำมากที่สุด เวลาที่จะมีความรักก็ต้องรักกันแบบซื่อสัตย์อะไรเงี้ยความรักคือสองคนอันนี้คือที่เขามองตอนนี้นะคะตอนนี้คือสองคน และการที่โกหกไม่พูดความจริงหรืออะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำแต่เขาคิดว่าบางครั้งถ้าหากโกหกหรือปิดบังความจริงหรือไม่ได้พูดแล้วมันทำให้ คนที่เขารักเนี่ยไม่เจ็บปวดไม่เสียใจเขาก็เลือกที่จะปิดบังไม่พูด หรือบอกความจริงแต่บอกไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นเพราะว่าเขาไม่อยากให้คนที่เขารักเสียใจนี่คือมุมมองความรักของเขานะคะ โอเคคราวนี้ไปต่อที่ ข้อ5นะคะข้อ5เขาคิดว่าตัวเองเจอเนื้อคู่หรือยัง <laughs> ข้อ5เขาคิดว่าตัวเองเจอเนื้อคู่หรือยัง เค้กมองว่าเขาเคยคิด ว่าเขาเจอเนื้อคู่มาแบบเมื่อนานมาแล้วค่ะเขาอาจจะเคยคิดเมื่อประมาณ3ปีหรือ4ปีก่อนนะคะเคยคิดว่าตัวเองเจอแล้วแต่ เขากับคนคนนั้นนะคะ เลิกลากันไปแล้วแล้วคือเขาก็ได้คำตอบแล้วว่าโอเคไม่ใช่คนคนนั้นไม่ใช่คู่เขาไม่ใช่คนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยไปจริงๆไม่ใช่คนที่เขาอยากอยู่ด้วยไปตลอดอะไรเงี้ยค่ะก็คือเขาเคยคิดว่าเจอแล้วแต่จริงๆอะยังไม่เจอแล้วตอนนี้เขาก็ถอยห่างออกมาจากคนนั้นแล้วคือเลิกลาไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เขาเคยคิดว่าเขาเคยเจอแต่ตอนเนี้ย ไหนดูซิว่าคนที่เขาคิดเนี่ยเป็นคุณหรือว่าเป็นแฟนเก่าเขาคนเก่าเขา เป็นคนเก่าเขาหรือว่าเป็นคุณ <laughs> เป็นคุณค่ะ ไม่ใช่เค้กหมายถึงว่าคนที่เขาเคยคิดว่าเป็นคู่แต่ไม่ใช่คู่คือแฟนเก่าส่วนคนใหม่อ่ะที่เขาแบบอยากจะเริ่มต้นใหม่ด้วยคือคุณเห็นไพ่ไหมคือมันกลับหัวคือไพ่มันแบบ <laughs> เขาคิดว่าคุณน่ะน่าจะเป็นคู่เขาไหนดูซิ ใช่แหละคือถ้าออกมาขนาดนี้ก็ใช่แหละคือคนเก่าเขาอ่ะเขาลงทุนไปเยอะนะรักมากด้วยนะคะแต่ว่าเลิกไปแล้ว ประมาณ 3-4 ปีก่อนนะคะ เป็นคนที่เขาคิดว่าเขา คิดว่าเขาเป็น เขาคิดว่าคนคนนั้นเป็นเนื้อคู่แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ เขาอยากจะ make an effort หรือว่าเขาอยากจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นจริงมันเกิดขึ้นได้จริงแล้วมันก็มั่นคงนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาเจอแล้วคนที่เขาตามหาคือเขาเจอแล้ว แต่ตอนที่เขาเลิกกับคนนี้เขาคิดว่ามัน ไม่น่าจะมีแล้วไงคนที่แบบเป็นเนื้อคู่จริงๆเหมือนคล้ายๆคนคนนี้ทำให้เขา คนคนเก่าเนี่ยคนนี้ค่ะที่เลิกไปแล้วอะทำให้เขารู้สึกว่า ความรักที่แท้จริงมันต้องไม่เป็นแบบที่คนคนนี้ทำอะแต่พอเขาได้มาเจอคุณมันเหมือนกับเขาได้รู้ว่าเนี่ยคือความรักเนี่ยคือความรัก รักแบบใช้หัวใจไม่ได้ใช้สมองคิดเรื่องแบบความต่างเรื่องนั้นเรื่องนี้คือรักก็คือรักอะค่ะเรื่องหัวใจอะไรเงี้ย ประมาณนี้ คราวนี้ข้อที่6นะคะ เขาคาดหวังอะไรจากคนรักนะคะ เขาคาดหวังอะไรจากคนที่เขารักหรือว่าแบบแฟนเขาหรืออะไรเงี้ย ถ้าได้เป็นแฟนหรือได้คบกันนะคะ สิ่งที่เขาคาดหวังคือ equal give and take นะคะ การที่ให้และรับที่เท่ากัน ไม่เห็นแก่ตัวต่อกัน แล้วก็เวลาเกิดปัญหาอะไรไม่ทิ้งกันอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คืออยู่ข้างๆกันแบบเท่าเทียมกัน เคารพกันและกัน ซื่อสัตย์ต่อกัน ถ้าสมมติว่าเขาซื่อสัตย์คุณก็ต้องซื่อสัตย์ คนที่เรารักก็ต้องซื่อสัตย์อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่ามีคนใดคนหนึ่งทำอะไรที่มัน ไม่ดีต่ออีกคนน่ะ อันนี้ไม่ได้ เขาจะรู้สึกว่าไม่โอเคนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคาดหวังเนาะ แล้วก็ เขาคาดหวังว่าคนที่เขารักเนี่ยจะไม่เห่อโซเชียลมีเดีย จะพูดไงดี ไม่บ้าโซเชียลอะค่ะ คือ ไม่ใช่แบบทะเลาะกันก็เอาไปโพสต์บนโซเชียล เพ้อดราม่าอะไรเงี้ย ไม่เอา เขาไม่เอาเลยนะคะ แล้วก็เครู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่ <coughs> เขาคาดหวังว่าถ้าสมมติว่ามีอะไรที่มันเกิดขึ้นระหว่างคนสองคนน่ะ ต้องคุยกัน จะทำอะไรในอนาคตก็ต้องวางแผน ต้องคุยกันนะคะ ไม่ใช่เก็บไว้คนเดียวอะไรเงี้ย แต่ว่า อย่างเวลาเรื่องทะเลาะอ่ะ คือไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดียเขาไม่ชอบนะคะ ไม่โอเค ไม่โอเคเลยนะคะ แล้วก็ การเป็นแฟนกันคนรักกันหรืออะไรเงี้ย มันไม่จำเป็นต้อง เขาเรียกอะไรอะ รักกันบนโซเชียลหรือบนอินเทอร์เน็ตอะ มันไม่ได้หมายความว่ามันจะมั่นคงหรืออะไรนะ คือเขาไม่ให้คุณค่ากับโลกโซเชียลอะค่ะ แล้วก็ดูจะไม่ค่อยชอบด้วย ถ้าสมมติว่าคุณเป็นแฟนเขาใช่ไหม แล้วคุณไปแบบขอถ่ายเซลฟี่แล้วลงรูปหรืออะไรเงี้ย นานๆทีเขาโอเคนะคิดว่า แต่ถ้ามันมากไปหรือทุกวันทุกครั้งเขาไม่โอเคค่ะ เขาไม่โอเคนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคาดหวังจากคนรักอะไรเงี้ย แบบคาดหวังว่าคนรักจะไม่แบบบังคับเขาโพสต์นั่นโพสต์นี่หรือทำอะไรบนโซเชียลมีเดียค่ะ ที่แบบ อะไรที่เขาไม่ชอบทำอะค่ะ คือดูเป็นคนที่ไม่ชอบโซเชียลเท่าไหร่ หมายถึงว่า เขาดูไม่ชอบอะค่ะ เค้กรู้แค่ว่าเขาไม่ชอบนะคะ ใน energy ในอะไรเนี่ยดู เรื่องดีๆอะ เรื่องดีๆ ความสัมพันธ์หรืออะไรเงี้ย ก็ให้มันเป็นเรื่องของเราสองคน เวลา คือเขาเหมือนอยาก คือคุณเป็นคนที่ คือเวลาเขาคิดถึงคุณ หรือคิดถึงคนที่เขารัก หรือคิดถึง ว่าที่คนรักที่เขาคาดหวังของเขาเนี่ยค่ะ คือถ้าเขารักแล้วอ่ะ เขาก็จะมองว่าคนที่เขารักเนี่ยเป็นคนที่พิเศษ แล้วเขาก็อยากเก็บไว้กับตัวเองอ่ะ ไม่อยากแชร์ให้ใครรู้ ไม่อยากแชร์ให้โลกรู้ คนคนนี้ของเขาคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ เวลายิ้มเวลาหัวเราะเขาก็อยากเห็นอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย ขี้หวงอ่ะ อะไรอีก เขาคาดหวังอะไรจากคนรัก เขาคาดหวังว่าจะไม่พูดจาทำร้ายจิตใจกันนะคะ ไม่กระแนะกระแหน ไม่เสียดสี ไม่ประชดนะคะ แล้วก็คือคำพูดอะระวังเรื่องคำพูด เวลาพูดก็คือให้พูดแบบพูดดีๆ น้ำเสียงดีๆ ไม่ตะคงไม่ตะคอกอะไรเงี้ยค่ะ เป็นคนที่ และอีกอย่างนึง อย่างเงียบ เขาคาดหวังว่าคนรักมีอะไรจะพูดคุยจะ communicate ห้ามเงียบ อย่างเงียบอะไรเงี้ย ต้องคุย แต่ว่าพูดดีๆ คำพูดนี่อย่าให้ทำร้ายกัน เพราะว่าคนรักกันเราจะไม่เอาคำพูดมาเป็นดาบทิ่มแทงกันอะไรเงี้ยค่ะ โอเค ข้อต่อไปข้อที่7นะคะ เขาคิดว่าตัวเองเป็นคนรักแบบไหน <laughs> ไหนดูซิว่าเขาคิดว่าตัวเองเป็นคนรักแบบไหนนะคะ <laughs> เขาคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ bossy นะคะ เป็นคนที่แบบขี้หวง ขี้หึง ชอบติ ชอบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ชอบสั่งให้ทำนั่นทำนี่ อยากให้แฟนอยู่ในโอวาท แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ย เป็นคนที่แบบ อยากเป็นผู้นำอะค่ะ อยากเป็นผู้นำของความสัมพันธ์น่ะ อยากเป็นคนตัดสินใจ อยากเป็นคนที่เป็นผู้นำในความสัมพันธ์แบบที่ว่า ฉลาดอะ ฉลาดกว่าแฟน หรือว่าคือความหมายที่ฉลาดกว่าแฟนก็คือเวลาแฟนอยากรู้เรื่องอะไรอะ เขาจะตอบได้ หรืออะไรเงี้ย คือเขาคิดว่าเขาเก่ง แล้วเขาก็แบบเป็นผู้นำในความสัมพันธ์นี้ เขาแบบเขาฉลาดหลายๆเรื่อง เขาพราวในตัวเองอะค่ะ แบบเป็น masculine เป็นแบบ เป็นพลังงาน masculine นะคะ ประมาณนั้น เป็นผู้นำอะ <laughs> แล้วเขามองตัวเองเป็นคนรักที่เป็นแบบไหนอีก <laughs> เขามองว่าตัวเขาอ่ะเป็นคนที่ control ทุกอย่างเลย แล้วก็ เครู้สึกว่าบางครั้งเขาไม่ชอบให้แฟนเถียงอ่ะ ไม่ชอบให้แฟนเถียง เวลาที่เขาอยากจะ พูดอะไรบอกอะไรหรือแนะนำอะไร อยากให้แฟนทำตาม อยากให้คนรักแบบทำตามเขา เข้าใจเขา เชื่อใจเขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น แล้วเขารู้สึกว่าตัวเขาเป็นคนรักที่แบบ ค่อนข้างจะ control ควบคุมแฟนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น bossy ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เหมือนที่เคบอกอะ ชอบออกคำสั่ง แล้วก็ไม่ชอบให้อีกคนนึงอ่ะเถียงเขาอะไรเงี้ย เขาชอบเป็นคนพูด เป็นคนบอก เป็นคนอธิบาย เป็นคน เหมือนที่เคพูดไปแหละ <laughs> อะไรอีก เขามองว่าตัวเองเป็นคนที่ อ๋อ เขามองว่าตัวเองอ่ะเป็นคนรักที่ไม่โรแมนติกนะคะ เป็นคนที่แบบไม่โรแมนติก ปากไม่หวานอะไรอย่างเงี้ยแต่การกระทำชัดเจนนะ แล้วก็เป็นคนที่ปากร้าย แต่ว่า เขาเรียกอะไรอะปากร้ายปากจัดอะแต่ก็รักจริงแล้วก็จริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์มากๆอะค่ะ มั่นคงมากๆอะไรอย่างเงี้ย แต่เค้กรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แข็งนอกอ่อนในนะ หมายความว่า คือก็ปากร้ายไปงั้นน่ะแต่ใจดี แล้วยิ่งกับคนที่รักอะค่ะ คือมันมาจากความหวังดีทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเขามองตัวเองเป็นคนแบบนี้นะคะ เขามองเขาไม่ใช่คนโรแมนติกนะคะ แล้วก็เป็นคนที่พูดจาหวานๆไม่เป็นอะไรเงี้ย ไม่ชอบอะไรเงี้ยค่ะ โอเค ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ8อะไรที่เขารับไม่ได้มากที่สุด ถ้าหากว่าคนรักทำนะคะ ถ้าคนรักเขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย อะไรที่แบบ เขารับไม่ได้เลย รับไม่ได้จริงๆ ทำใจไม่ได้ ยอมรับไม่ได้นะคะ เขาไม่ชอบนะคะ เขาไม่ชอบที่เขาเรียกอะไรอะ ถ้าคนรักของเขาเนี่ย จะเก็บปัญหาไว้ไม่พูดคุยแล้วเอามาระเบิดตุ้มใส่เขาอย่างเงี้ย เขาไม่ชอบนะคะ แล้วก็เขาไม่ชอบที่จะพูดคุยแต่เรื่องเดิมๆ แล้วก็เป็นมันทำให้ความสัมพันธ์มัน toxic อะค่ะ มันเป็นพิษต่อกัน แล้วก็ไม่มีความสุข เขาไม่ชอบอะไรที่มันคุยแล้วไม่จบ คุยแล้วคุยอีกอะไรเงี้ยไม่ชอบนะคะ อะไรที่มันเป็นปัญหา แล้วก็เขาไม่ชอบคนที่เวลามีอะไรแล้วไม่พูดใช่ไหม แล้วเก็บไว้ แล้วเวลาต้องพูด เวลาต้องคุยกันอะร้องไห้ เอาแต่ร้องไห้อะไรเงี้ย เขาไม่ชอบนะคะ ก้มหน้าร้องไห้ แต่ไม่ยอมพูด ไม่ยอมแบบ อธิบายอะไรเงี้ย เขาไม่ชอบเลย เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางออกของการของปัญหาอะไรเงี้ย สิ่งที่เขารับไม่ได้ก็คือคนรักไปมีเซ็กส์หรือมีความสัมพันธ์กับคนอื่น อันนี้เน้นไปที่มีคนอื่นแล้วก็มีเซ็กส์อะไรเงี้ยค่ะ มีความสัมพันธ์แบบไปกินข้าวหรืออะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมีเซ็กก็ได้ แต่หมายความว่า คือมีคนอื่นแบบไม่ใช่แค่คุยๆนะ แต่มีคนอื่นเลยลับหลังเขาอะไรเงี้ย เขาแบบรับไม่ได้ เลิกทันทีอะไรเงี้ยค่ะ ทำใจไม่ได้นะคะ เขาไม่โอเคกับ long distance relationship นะคะ รู้สึกว่า ถ้าจะต้องห่างกัน เลิกกันดีกว่า ถ้าเป็นแฟนกันแล้วไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้เจอหน้ากันทุกวัน เลิกกันแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของใครของเราดีกว่า เป็นเพื่อนกัน เนี้ยนะคะ เขารู้สึกว่าอันเนี้ยถ้าเกิดขึ้นในความสัมพันธ์น่ะ เขาไม่ค่อยโอเคนะคะ ใช้คำว่าไม่ค่อยโอเคไม่ได้ ใช้คำว่า เขา ไม่ยอมรับกับ condition หรือว่าเงื่อนไขเหล่านี้ เขาไม่ยอมรับกับความสัมพันธ์ที่ toxic คนที่มีปัญหาแล้วไม่พูดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ เวลาจะคุยก็ไม่ยอมคุย แต่ก็นอยอยู่นั่นอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบงี่เง่าหรืออะไรเงี้ยไม่ชอบนะคะ เรื่องของการไปมีคนอื่นแล้วมีเซ็กด้วยอะไรเงี้ยคือรับไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ long distance relationship นะคะ ความสัมพันธ์ระยะไกลเขาน่าจะ say no เลยอะก็คือแบบไม่เอา เพราะว่าถ้ามันไกลกันเขาก็เจอไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วเครู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ ชอบเจอชอบไปทานข้าวชอบเจอคนรักอะค่ะ อยากเจออยากดูแล แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นคนขี้หวงด้วยแหละ ก็เลยเขาเรียกอะไรอยากให้คนรักอยู่ในสายตาประมาณนั้นนะคะ ถ้าอยู่ใกล้กันไม่ได้เลิกกันดีกว่า เป็นคนประเภทนี้เลยนะคะ คนเนี้ย โอเค ครบแล้วนะคะ 8 ข้อนะ ก็ขอบคุณมากที่ฟังจนจบนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย